สบายดี สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Meeto AKHA girl. มื้อนี้ก็กลับมาพบกับมีโตเช่นเคยเนาะ แล้วก็มีโตก็เปิดคลิปอยู่กลางทางท่านผู้ชม ระหว่างทางที่มีโตย่างไปเนาะ ก็คือมื้อนี้มีโตจะพาท่านผู้ชมทุกคนไปหลกข้าวกล้าเนาะ ก็คือนาของมีโตนี่แหละ แต่ว่าให้เอื้อยเขาเฮ็ดเนาะ เนื่องจากว่าเฮือนมีโตคือบ่มีคนไถนานะ ก็เลยว่า เดี๋ยวพาท่านผู้ชมทุกคนไปนำกันเลยเนาะ นี่มือมีโตก็จะถือตัวนี้เนาะ <laughs> ก็เลยว่าบ่มีมือที่จะมากราบสบายดีเนาะ ก็ไปเนาะ เฮาก็จะไปนำอา แล้วก็มีแม่ป้าอีกคนนึงเนาะ เดี๋ยวพาไปเลย ตอนนี้คือมีโตก็มาฮอดบ่อนที่เฮาจะหลกข้าวกล้าเนาะ แล้วก็เขาเจ้าก็คือไปหลกข้าวกล้าแล้วท่านผู้ชม เขาเจ้าก็ลงมือเนาะ แต่ว่าตอนเช้านี้มีโตก็ได้รับหน้าที่คั่วกินเนาะ โอ้ เครื่องของเยอะมากท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นตอกเนาะที่เฮามัดข้าวกล้าเนาะ เขาเจ้าก็กำลังหลกกล้านั่นแหละ ประมาณสี่ ห้า หก เจ็ดคนเนาะ แล้วก็มีโตก็ได้รับหน้าที่คั่วกินเนาะ นี่เลย ตอนนี้คือต้มน้ำ เพื่อจะลวกไก่เนาะ น้ำก็อาจจะขุ่น น้ำอยู่ห้วยนี่แหละเนาะ มีโตไปตักมา ได้คั่วกินก่อน เดี๋ยวมีโตก็จะลงมือคั่วกินก่อนเนาะ สู้ๆ แต่ว่าบ่มีมือกล้องท่านผู้ชม แต่ว่าพยายามจะถ่ายตัวเองให้ได้หลายที่สุดเนาะ <laughs> ตอนนี้คือมีโตต้มน้ำแกงเนาะ น้ำลวกไก่ <laughs> ลวกเป็ดเนาะ แล้วมาปอกหน่อ โอเคท่านผู้ชม อาหารของเฮาพร้อมแล้วเนาะ อันนี้จะเป็นซุปไก่นะจ๊ะ อันนี้จะเป็นต้มเป็ดใส่ส้มลมเนาะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแกงหน่อนี่เลย น่าอร่อยนะ อาหารพร้อมแล้วท่านผู้ชม แต่ว่าเขาเจ้ายังบ่ลงมาเทื่อเนาะ แต่ว่ามีโตเอิ้นบอกเขาเจ้าละ นี่ มันจะมีแกงหน่อนี่ มีซุปไก่ มีแจ่ว มีผัก อันนี้มีเป็ดเนาะ ผักนัด ประมาณนี้แหละ และมีเด็กน้อยคนหนึ่งมานำแม่เฒ่าเนาะ ให้นางกินก่อน นางว่านางจะกินขาไก่ คือเมีย จะเดินแล้วใจล่ะ นางบอกว่านางจะเอาเกลือพร้อมท่านผู้ชม ใช่ไหมอยู่เนาะ มีซอ เมียกูก็เลย โกโคมก็ล่ะ <laughs> เว้าเก่งๆ ปล่อยนะมีตัวหมดมื้อ มื้ออื่นเฮาจะปลูกนาเนาะ คนไถนาก็นี่จะเป็นเขาเจ้าจะเป็นหลานเนาะ แล้วก็คนเฒ่าเขาก็หลกข้าวกล้าท่านผู้ชม แล้วก็ตอนนี้คือเกียมมากินข้าวเนาะ กำลังล้างมือล้างตีน จะเถอะ จะเถอะ จะเถอะเนาะ งานมาไม่ให้โอนเนาะ <laughs> พี่ท่านผู้ชม หลังจากที่กินข้าวแล้วนะจ๊ะ Meeto ก็ฮับหน้าที่ล้างถ้วยเนาะ แล้วก็จะอนามัยอ้อมๆ เพราะมื้ออื่นเฮายังจะมาปลูกนาอีกเนาะ แล้วก็ Meeto แล้วเวียกจึงไปช่วยเวียกหลกกล้าเนาะ พี่ท่านผู้ชม ตอนนี้คือ Meeto ก็มาหลกกล้านำเขาเจ้าเนาะ เพราะว่าแล้วเวียกของตัวเองแล้ว คือแบบมีแต่ส่วนหลายจะมีแต่คนเฒ่าเนาะ แต่ว่าผู้นี้เป็นสาวเด้อ เสื้อสีอ่อน ชื่อ Meeto คือกัน นี่ หญ้าเขาจะ นี่เขาก็จะหลกกล้าเนาะ นี่ค่ะ หลายๆ คนน่าจะสงสัยเนาะว่าเป็นหยังคนอยู่ดอยคือมีท่งนาเนาะ มีท่านผู้ชม มีท่งนาคือกันเนาะ แต่ว่าส่วนหลายจะเป็นคู มีท่งนาก็มีน้อยหั้นนะเนาะ ตอนนี้คือพวกเขากำลังหลกกล้า อันนี้คือแม่ๆ ทั้งหลายเนาะ นี่ผู้สาวเสื้อสีอ่อน Meeto นี่ชื่อ Meeto คือกันเนาะ จะปลูก มื้ออื่นเขาจะปลูกเนาะ ปลูกนา นี่เลย คืออ้อมข้างเขาปลูกหมดแล้วท่านผู้ชม เหลือแต่นาเฮาเนาะ
怎么不好了，我们那边我在今天让我们搞卡头，你把住啊，我们把住没？还有
ง่ายจะดอก <laughs> แม่เฒ่าเขาพากันเว้าเรื่องวัยรุ่นของเขาเจ้าตอนสมัยก่อนเนาะ ม่วนๆ ท่านผู้ชม
我那就怕俺们了，嘿，嘿，有哈弄么个的，穷俺派有怕。
<laughs>
那我们看这个。
โอ้
我这里呢，那票给你那地
那地啊没来啊，放嘛哎，那你现在来用啊，那
个从俺把烫的，
哦，是沙发
那
หลกกล้า
你出来就家抢的呢，我去我这没。
คือพวกเฮาจะใช้แฮงงาน คือแบบมื้อนี้เฮาปลูกแม่นบ่ เขาเจ้าก็มาช่วยเฮา คันถ้ามื้ออื่นเขาปลูก เฮาก็ไปช่วยเขาแทน คือแบบเอาแฮงกันแนวนั้นนะผู้ชม เอาแฮงกันเนาะ สมมุติสักเขาหายบ่ เฮ็ดนา เฮ็ดแม่นหยังก็แต่เนาะ คือแบบช่วยกัน ช่วยกันแบบนี้ เอาแฮงกัน นี่เนาะ เขาเจ้าก็แบบก้มหน้าหลกข้าวกล้า นี่เลย ก็ม่วนเนาะท่านผู้ชม ม่วนเติบ เขาเจ้าก็เว้าเรื่องนี้เรื่องนั้นให้ฟัง มื้อนี้อากาศแบบบ่ฝนแล้วก็บ่แดดเนาะ อากาศคือแบบเย็น ลมพัดวิวๆ เลย บรรยากาศอ้อมๆ ก็งามแฮง แล้วก็นาอ้อมๆ เฮาก็เขาเจ้าก็ปลูกหมดแล้วเนาะ เลย
妈妈看看那朋友看那个面就没里头，没了别嘛，是土嘛那个，这个是土叫呢，好少嘛，是算
那有嘛呢？
嘛叫你啊嘞，妈妈你在这里是的。
จะลงมือช่วยเขาเจ้าเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะโชว์ฝีมือให้เบิ่งเนาะ มันตัวก็ลกไว้อยู่เด้อ <laughs> มาเลย จะลกให้เบิ่งนี่นะ อ๋อ ที่พูดได้กูดูแล้วที่บอก โอ้ กล้าบักงามๆ ท่านผู้ชม กล้าบักงามๆ คือแบบมันบ่ใหญ่หลาย มันบ่ยาวหลายเนาะ พอดี พอดีปลูกหั้นนะ นี่เลย ก็แม่นางเหรอ แล้วเราก็เอาตอกนี่แหละมัดท่านผู้ชม นี่เลย เป็นแบบนี้นะคะ อ่ะ มัดนะนี่ บิดทิม ถ้าเรามาละเจน่าจะจงอ่ะละเจอ่ะ
ดูละ
เออ
哎，我回家没用呢，东那边
ให้มันซื่อๆเนาะ เวลาไปปลูกจะได้ง่าย ชาวนาชาวสวน ก็จะเฮ็ดนาจะเฮ็ดสวนเนาะ Na khawr nuiba khaq jov nae siqnya siqnya ir nae nawmaf. Aqgeu paw jav ler naqkhawr nuiba khaq. Pav dzawr laf garhu sawq. เป็นลูกชาวนาก็แนวนี้เนาะ ผู้ชม มือก็บ่นุ่ม หน้าก็บ่ใส เพราะว่าแต่ละมื้อเฮ็ดหยัง ไปไฮ่ไปสวน ตากแดดตากฝน
Aqduimaf arjir naqkawr nuiba kur nga cawq.
บ่มีแหละ หน้าใส่ครีมให้ใสๆ ขาวๆ หั่นน่ะเนาะ บ่มีแหละของแบรนด์เนมคือคนอื่น แบรนด์เนมก็แนวนี้แหละ เอาใส่ก็ใส่มาไฮ่มานาซื่อๆ ก็เลยว่า เป็นคนลุยๆ จ้า เลย หลกข้าวกล้าวนไป นี่คุณแม่ฉันนะคะ มา มา ด้วยไหมล่ะ <laughs> อีกหนึ่งก็ได้กลับแล้วเนาะ เพราะว่าใกล้ค่ำแล้ว กลับแล้ว กลับแล้วทุกคน มื้ออื่นมาสืบต่อเนาะ หลกบ่หมดซ้ำ ปกติได้หลก 15 คนเนาะ แต่ว่ามื้อนี้หลกประมาณจักคน สอง สี่ หก แปด 10 คนเนาะ ยังหลายเติบ มื้ออื่นจั่งมาหลกต่อนี่ ทั้งหลกทั้งปลูกเนาะ มื้ออื่นเนาะ มื้ออื่นเฮามาปลูก เดี๋ยว Meeto พามาเลยมื้ออื่นนะ ทุกคน มื้อนี้ Meeto ก็จะขอลาตรงนี้เนาะ มื้อนี้ก็คือมาช่วยหลกข้าวกล้าเนาะ คันถ้าไผมักก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้ Meeto เช่นเคยเนาะ แล้วก็พบกับ Meeto ใน EP ต่อไป สำหรับมื้อนี้ บ๊ายบาย สบายดี